ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เงินเต็มฟ้าสมบัติเต็มแผ่นดิน เป็นคำพูดของพระเถระรูปหนึ่ง นามว่า พระครูประหลัดสุวิทย์สุวิชาโภ แห่งวัด พระธรรมกาย ท่านสอนลูกศิษย์เสมอเสมอ ลูกศิษย์ของท่านจะนั่งธรรมะยาวนานที่สุด นั่งสมาธิท่านเรียกว่านั่งธรรมะ เอาแบบมาจากคุณยายจันทร์ขนนกยูง เอาแบบมาจากหลวงพ่อ ธรรมชโย สอน สอนให้เรียบร้อย สอนให้สะอาด ชีวิต ทุกอย่างต้องสะอาด ต้องเรียบร้อย ต้องเป็นระเบียบ ต้องสุภาพ ต้องมีความตั้งมั่นดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการหล่อหลอม ถูกหล่อหลอมยาวนาน ญาติโยมที่มานั่งสมาธิจำนวนมาก หลายๆท่านหลายๆคนนั่งสมาธิ การสอนเรื่องสมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญ เกี่ยวเรื่องจิตใจโดยเฉพาะ คนบางคนนอนไม่หลับ คนบางคนฟุ้งซ่าน คนบางคนปรุงแต่งเยอะแยะ การปรุงแต่งมาก คิดมากนอนไม่หลับ ทำให้สุขภาพสุขภาพกายสุขภาพใจไม่ดี ไปนั่งสมาธิกับ ท่านอาจารย์สุวิชาโพแล้ว หลายท่านหลายคนบอกโอ้โห ท่านสอนสมาธิได้ละเอียดลึกซึ้งดังกล่าว ความละเมียดละไม ความมีใจที่มั่นคง ความที่มีใจใสบริสุทธิ์สะอาด ทำให้ถ่ายทอด เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิได้ดีที่สุด นั่งสมาธิอย่างไรถึงจะดี ถูกจริตเราไหม เห็นดวงใสๆหรือเปล่า ดวงใจของเราใส โตเท่าแก้วตาดำตั้งที่อยู่ตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เห็นความสว่างใส ของใจ นิ่งอยู่ท่ามกลางความใสดังกล่าว ทั้งหลับทั้งตื่นถึงกลางคืนและกลางวันเห็นความใสอย่างนี้ เป็นที่มาของสมบัติใหญ่ดังกล่าว เป็นที่มาของความสงบเย็นเป็นสุขดังกล่าว ขอบุญกุศล ที่ ท่านอาจารย์สุวิทย์สุวิชาโภ หรือพระครูประหลัดสุวิทย์สุวิชาโพ ผู้ซึ่ง มีผู้เคารพนับถือมากมาย มีน้ำใจเสมอ ใจใส สบายเบิกบาน ท่านจบปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น ไม่มากมายก็คือตัวเดียว รุ่นห้ารุ่นหกดังกล่าวแล้ว ถือได้ว่า เป็นพระเถระที่ตัดสินใจบวชตั้งแต่สมัยยาวนาน จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ห้าสิบเกือบหกสิบพรรษาแล้ว นับเป็นบุญ ที่ได้มีโอกาสรู้จักท่าน ได้รับความเมตตามากมายกายกอง ขอบุญ บุญเต็มฟ้าสมบัติเต็มแผ่นดินดังกล่าว จงบังเกิดขึ้น กับ ท่านอาจารย์สุวิทย์สุวิชาโพและศิษยานุศิษย์ของท่าน สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนจมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ